สวัสดีคร
ครัับ
บ
อ่าวันนี้สี่หนุ่มเนาะมาร่วมงานเป็นยังไงบ้างโอ้โหวันนี้สนุกสนานมาก
ครับ โอ้โฮ สนุกมากครับ ก็คือ ก็จริง ๆ แบบรู้สึก รู้สึกดีใจมากที่ทาง ทาง ทางแพรวชวนมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราก็เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับทางแพรว
ใช่
แล้วก็ถ่ายปกนิตยสารนิตยสารเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วครั้งนี้ก็ได้มาร่วมงานเป็นงานทำบุญ ก็รู้สึกว่า เออ รู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ของ
แบบรู้สึกใช่
การทำบุญในครั้งนี้ การ การช่วยเหลือในครั้งนี้
สิ่งแวดล้อม
ใช่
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 เราแบบ
เป็นโครงการที่ดีมาก
อยากอยากช่วย
ๆ เลยครับเพราะว่าแบบเราก็แบบเจอปัญหาสิ่งแวดล้อมอยู่ทุกวันช่วงนี้
ใช่ใช่ครับ อือฮึ
ใช่ไหมครับ ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ของงานครั้งนี้ครับผม
แล้วเมื่อกี้มีแบบว่าประมูลน้องหมีกันด้วยโอ้โห
ใช
ใช่
่
ถล่มทลายกันทั้งคู่เลย
ครับใช่ก็
โอ้โฮ ช
อ่ะยังไงสิอ่ะเอาคู่นั้นก่อนนะคะ
ครับจริง
ตอน
ๆ ก็ช็อก ช็อกอยู่เหมือนกัน ไม่คิดว่าพี่ ๆ แบบ
ตกใจ
โอ้โฮ จะประมูลเยอะขนาดนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือ ทำบุญไปด้วยกันใช่
ใช่
อืม
ก็คือร่วมร่วมกันทำบุญนะครับ
ครับผม
ค ครั้งนี้ก็ ก็ถือว่าพวกเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนเล็ก ๆ ที่ ที่จะช่วยตรงนี้ได้ครับ รู้สึกดีใจ
เฟิร์ส
ใช่
ขอบคุณมาก
เฟิร์ส
ๆ ครับ
เฟิร์สล่ะเห็นได้ค่ะว่าจะส่งพี่เติ้ลเข้าแย่งชิงประมูลร่วมด้วยเหรอ
จะยกมือตั้งตลอดเวลา
<laughs>
เออยังไงซิ
อ๋อไม่อยากให้อยากให้พี่เติ้ลเอามาเก็บ
พี่ก็อยากร่วมแต่เห็นราคาประมูลแล้วพี่
น้องหมีมาเก็บ
พี่ไม่ไหว
แหม
อืม <chuckles>
อ่ะเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างพอเขาประมูลเสร็จแล้วแล้วมีแบบไปรับรางวัลเห็นมีอวยพรเป็นแฟนคลับ
ครับ ครับ
อ๋อ
ด้วยยังไง
ก็ ก็ขอบคุณ ก็ขอบคุณพี่
ใช่ก็
พี่เขาที่ ที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ใช่ครับ
ใช่ จริงก็ขอขอบคุณแบบพี่ๆทุกคนเลยครับที่แบบมาแบบร่วมประมูลจริงก็
อืม ๆ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับจริงๆแบบเอาเอาที่ตัวเองไหวก็พอแล้วครับไม่ต้องเยอะใช่
อืม ๆ
จริงๆเพราะว่านอกจากแบบมาประมูลแล้วก็แบบมาให้กำลังใจกันเยอะด้วย
ใช่ๆ
ใช่ใช่
ๆ ๆครับก็
ใช่ครับอันนี้ก็
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ต้องขอบคุณมาก
ๆ เพราะว่าพี่
ๆเลยครับ
ๆ น่าจะแบบก็น่าจะร้อนกันนิดหนึ่งด้วย ด้วยสภาพ
ใช่
ใช่ครับแบบ
อากาศเนาะแต่ว่าก็ขอบคุณมาก ๆ ที่แบบยังมารอกัน ยังมาแบบ
ใช่เห็นเห็นมาร้องตั้งแต่เช้าเลย
เออใช่
อืมใช่
ด้วยใช่
ๆ บางคนก็มารอนานมาก
ๆยังมารอ แล้วก็มาร่วมสนุกกับเรา มากรี๊ด มาอะไร
ใช่
ก็แบบ โอ้โฮ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมาก ๆ เลย
อ่ะฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้ก็โอ้โหการแข่งขันสูงอยู่เหมือนกันคู่นี้ยังไง
<chuckles>
อ่า
ซิเออ
ครับ พวกเราก็
เรา เราเป็น
ดีใจ
นะ
เขาเรียกว่าไง
เขาเขา
อะไรลูก
อ๋อก็คือก็คือว่าก็
ลาเต้อ่ะ
ประมูลหมีเป็นยังไงบ้าง
ไม่อ่าไม่ไม่คิดว่าไม่คิดว่า
ไม่คิดว่าจะ
จะ
แฟนๆจะทำบุญกันขนาดนี้
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
อ่า
ใช่
ดีใจมาก ๆ เลยครับ ดีใจมาก ๆ ที่แบบมันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดี ๆ อะครับ ที่แบบว่า เนาะ ได้ ได้แบบมาร่วมทำบุญด้วยกันครับ ก็ดีใจ ดีใจมาก ๆ เลย
นอกจากตุ๊กตาหมีเนี่ยเดี๋ยวมีเสื้อแจ็คเก็ตด้วยใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
เสื้อแจ็กเกต
ไหม
มีเสื้อแจ็คเก็ตด้วย
ใช่เสื้อของพวกเรา สี่ คนที่แบบตั้งใจวาด ตั้งใจออกแบบกันมาก ๆ เลยนะครับ
ตั้งใจมากครับ
ตั้งใจสุดๆ
ใช่
นะครับ <chuckles>
ตั้งใจจนสีหมดอะครับคนเนี้ย
จนสีหมด
อ๋อเรา
คือแบบไม่นึกถึงคนวาดต่อ เลย
<laughs> ขอโทษ
อ๋อคือคือโลกของพี่เฟิร์สอ่ะคือ
เราใช้อุปกรณ์ร่วมกัน
ใช่
คือหมดละสีฟ้า
ครับผม
หมดละ
แบบรูปโลกผมมันใหญ่ไปนิดนึงครับ
ตั้งใจจริง
โลกเออโลกเราใบใหญ่สุดเลยนะ
<laughs>
ไม่เหลือเสียให้คนอื่นแล้ว
ๆใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราฝากกิจกรรมดีๆของแพรวเนอะเผื่อใครแบบว่าอยากจะมาทำบุญร่วมกับพวกเราเนอะแล้วก็มีแบบว่ากิจ ที่น้องๆศิลปินท่านอื่นด้วย
ครับ ก็ขอฝากงาน PraewCharity ในครั้งนี้ด้วยครับ ก็เป็นครบรอบ สี่สิบห้า ปี สี่สิบห้า
ใช่สี่ห้าปี
ปีครับก็ ยังมีจัดกิจกรรมแบบดีๆแบบนี้อีกถึงเอ่อ
ถึงวันที่แปดใช่เจ็ดมีพรุ่งนี้กับวันที่แปด
ถึงถึงวันที่แปด ก็ฝาก ใช่ฝากทุกคนมาร่วมกิจกรรมสนุกๆ
ใช่
แล้วก็กิจกรรมที่ดีแบบนี้
ใช่
ครับและที่สำคัญนะครับ
ใช่
ก็อยากฝากให้ทุกคนนะครับไปร่วมประมูลเสื้อของพวกเรากันได้ที่เว็บไซต์ของ
อืม
Praew ด้วยนะครับ ก็จะมารอลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นคนได้เสื้อของพวกเราสี่คนไปนะครับ ซึ่งรายได้ทั้งหมดเนี้ยก็จะนำไปช่วยมูลนิธิเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับ มาทำบุญด้วยกันนะครับทุกคนครับ
อ่า
ครับ
อ่ะเมื่อกี้ลาเต้กับทีมประกาศไปแล้วเนอะเดี๋ยวจะมีข่าวดีใช่ไหมเออยังไงซิ
ใช่ครับ
spoil อะไรได้บ้างที่แฟนรอคอย
เอ่อ
<coughs>
<chuckles>
เฮ้ยประกาศก่อนเลยเหรอ
ก็อยากให้ติดตามกันมากกว่าครับ อยากให้ติดตามอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับ ก็อดทนไปด้วยกัน <chuckles>
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้
ยังครับ ยัง ยัง
น่าจะคืนนี้
อาทิตย์ อีกหนึ่งอาทิตย์ อ่าหรือเปล่า
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
หรือหนึ่งเดือน
เออหนึ่งเดือน
เอ๊ะ
หรือหนึ่งปีโอ๊ย
ไม่รู้สิ
นะ
ไม่รู้สินะ <chuckles> ก็รอติดตามกันอีกนิดหนึ่งครับ อีกนิดหนึ่ง
จะเป็นประเภทอะไรสามารถที่จะบอกได้ไหม
ก็หลากหลายครับ หลากหลาย
หลากหลาย
มีมีหลายผลงาน
หลักเหรอ
โอ
อ๋อ
้
อ้าวโอ้มาครบหมดเลยเออยังไงลาเต้ยังไงซิ
<laughs> ครับก็ก็แบบที่เขาพูดแหละครับรอ
<chuckles>
ช่วยกัน
เขาซุ่มซ้อมกันแบบสองคนนี้คือซุ่มซ้อมกันหนัก
รอหน่อย
เออๆ
มากหลาย ๆอย่าง
<chuckles>
เออ
หลากหลายทั้งหลากหลายแบบที่เขาบอกเลย
<laughs>
เพลงเหรอ
เอา เอาที่เฉลยเลยดีกว่า
อื อ ๆ <chuckles>
เฉลยเลย
เอ้าเฉลยเหรอ
อืมอย่านะ
เฉลยเลยเหรอ
อย่านะ
ยัง ๆ ๆ ยังก่อนยังก่อน
โดนนะ
อ่าอ่าก็ใกล้ๆนี้เนาะ
ครับผม ใกล้ๆนี้ครับ
แล้วจากนี้แฟนๆจะมาแบบว่าเจอเราได้อีกทางช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างสองคน
ก็เช่นเคยครับ ตาม Social Media ต่าง ๆ เหมือนเดิมครับผม
ครับ
ครับอ่ะเติ้ลเฟิร์สวานยังไงซิของเราเออเมื่อกี้มีร้องเพลงเกริ่นๆไปแล้วเนาะของพี่เติ้ลเออยังไง
ยัง ยังไงสิ อ่าใช่ครับ
อืม
คะ
ก็จริง ๆก็มีมี เอ็ม วี ก็คือไปไปถ่าย เอ็ม วี มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็แบบว่าใกล้ใกล้จะปล่อยละใกล้ใกล้อีกนิดนึงครับใกล้จะปล่อยละ
น่าจะพรุ่งนี้เหมือนกัน
อะไรนะฮะ
พรุ่งนี้เหมือนกัน
<chuckles>
ไม่พรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้ครับแต่ว่าน่าจะไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่พรุ่งนี้ครับ เอ้ยอยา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 
แต่ก็ได้เขาเรียกว่าได้นักนักแสดงแบบว่ามาร่วมเล่นหลายท่านเลยแล้วเป็นนักแสดงคุณภาพด้วย
โหจริงครับ
เบอร์ต้น
จริงครับแบบ
ๆ เลยใช่ไหมครับ
อยู่ในค่ายหรือเปล่า
ได้ข่าว
อ่าอันนี้บอกไม่ได้จริงๆอ่ะ
แล้วเขาหน้าตาดีด้วยครับนักแสดง
อันนี้บอกไม่ได้
เออ
พอแล้วพอแล้วครับเดี๋ยว
เอาไม่ไม่แค่บอกเฉยๆว่าแบบหน้าตาดีอะไรอย่างงี้แบบหน้าตา
ได้
อา
ดีกันทุกคนเลย
อักษรย่อหน่อยสิอักษรย่อสักคน
จริง
อักษรโหถ้าบอกอักษรมันจะรู้เลยนะครับ
โอ้ยมันมัน มันจะมันจะ
อืมน่าจะ
ไม่ได
ใบเดี๋ยวใบ้เยอะเอาเป็นว่าแบบหน้าตาดีก็พอ
เอาเบอร์ต้น ๆ แล้วกัน
คือหล่อทุกคนเลย
ครับ
อันนี้ตกลงเอ็ม
ใช่ครับแบบ
วี พี่เติ้ลหรือ เอ็ม วี เฟิร์ส
อะไรนะครับ
เอ็ม วี ใครนะ
อ๋อ เอ็ม เอ็ม วี พี่เติ้ลครับ
อ่า
แต่ว่าแบบนักแสดงหน้าตาดีครับ
ซึ่งซึ่งชื่อตัวย่อเฟิร์สวัน
ไม่บอกครับต้องไปรอลุ้นกันเอาเองครับว่าจะเป็นใคร
ได้ ได้ ได้ครับ ก็ในตัวเพลงนะครับ ก็จะจะต่างออกจากในท้ายบล็อก ใช่เพราะเพราะจริงๆเราปล่อยเพลงตัวเนี้ยไปแล้วในในในบล็อกภูเก็ตนะครับ แต่ว่าเพลงตัวที่จะปล่อยออกมาใหม่เนี่ยก็จะมีลูก ad-lib หรือลูกบางลูกที่ หรือบางบางบางช่วงที่ที่เพิ่มเข้าไปที่เปลี่ยนไป
แบบทำให้แบบเพลงมันแบบสมบูรณ์แบบขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ครับก็ทางพี่ปินก็แบบช่วยแบบทำทุกอย่างสุดยอดมากๆเลย
อ่าเป็นยังไงบ้างเราฟังแล้วเราได้แบบมีส่วนร่วมอะไรยังไงหรือเปล่า
อ่ะอ๋อ
ก็อยากให้กำลังใจเนี่ย
อ่ะ
เออ
ส่วนร่วมในการร้อง หมายถึงว่าร้องร้องบ่อยไงเราเราชอบร้องเพลงดีด้วยกัน
อ๋อ อ่าใช่ครับร้องเวลาร้องออกงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม <laughs> ใช่ครับ
ใช่ครับ อ๋อแต่ว่าไม่ไม่ได้มีส่วนร่วมไม่มี
อ่าไม่มีแน่นะเวลา
มี
ฮะ
หมายถึงว่าให้กำลังใจไง
ปฏิเสธทีไร
อ๋ออ๋อใช่ครับให้กำลังใจ
เราให้กำลังให้กำลังใจนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนร่วมที่แบบสุดยอด
อืม ใช่
ใช่ครับ
อืม
อ่ะอัปเดตซีรีส์เราหน่อยซิเป็นยังไงบ้างใกล้หรือยังคะ Secret Love
อืม Secret Love
ที่จริงเลยก็ใกล้ใกล้แล้วเหมือนกันครับ
จริงเราบอกใกล้มานานแล้วนะ
แต่ แต่ไม่แต่ว่าต้องต้องรอลุ้นนะครับว่าวันไหน
อ๋อวันไหนเลยเหรอ
เนาะ
ช่วงไหน
อ๋อช่วงไหนใช่ครับ
อ่าครับก็ใกล้ใกล้แล้วครับ Secret Love ใช่เพราะว่าเราก็ลุ้นเหมือนกันว่าเมื่อไหร่ครับ <laughs> ใช่ครับใกล้แล้ว
อ่ะเขมจิราเนอะวันก่อนเห็นน้องปิงมี spoil ว่าเดี๋ยวจะมีปล่อยอะไรพิเศษมาเออใช่
หรอครับ มีจะปล่อย
มีใครอยากจะ spoil มากกว่าน้องปิงหรือเปล่า
เขมจิราก็ใกล้แล้วเหมือนกัน
ตื้อ
<laughs>
<laughs> นี่ก็ใกล้
ไม่น้ำปิงน้ำปิงบอกว่าเดี๋ยวจะมีปล่อยอะไรออก
ใกล้
เออปล่อยอะไรนะ
มานี่ไงปล่อยอะไรนะ
ปล่อยอะไรนะเฟิร์ส
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นั่นสิครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปล่อยอะไร
อันนี้ผมก็ไม่รู้เลยอาจจะเป็นแบบโปรเจกต์ลับหรอที่เราไม่รู้
อืมไม่รู้เลย
อะไรนะมันเป็นพวกอะไรนะเขาจะปล่อยอะไรนะ
ลับเกิน
ว่า <laughs> พวกอะไรนะอาจจะเป็นแบบรูปในที่ตอนเวิร์กช็อปอาจจะปล่อยออกมาอะไรเงี้ย
โอ้ยอย่าพูดอย่าพูด
ไม่รูปตอนเวิร์กช็อปเราถ่ายอยู่แล้วไงตลอดเวลาไงครับ
อ๋อเอาใช่ใช่ใช่รูปรูปตอนเวิร์กช็อปก็ถ่ายอะแบบไปเวลาเราไปเวิร์กช็อปกันก็ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่ครับแต่ว่าอะไรอัปเดตต่างๆก็อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ใช่
<laughs> ใช่แต่ว่าก็ คิดว่าไม่นานก็คงน่าจะมี เอ๊ะเบื้องหลังอะไรนะมีด้วยเหรอ
ใช่ไหม
นึกอยู่เหรอไม่ไม่เราไม่ต้องนึกก็ได้เราตอบไปเลยว่าไม่รู้อ๋อ
อ๋อไม่ต้องอันนี้ อันนี้ต้องต้องรอติดตามครับ
อา
ใช่ครับอันนี้ก็ยังยังไม่ชัวร์เหมือนกัน
อ่ะเด็กๆเรามีไปแบบว่าให้กำลังใจพี่พี่เก่งเนาะพี่มาหนาวกันมาใครดูกันแล้วหรือยังเอ่ย
โอ้ดูดูเรียบร้อยดูกันหมดแล้ว
ดูกันหมดแล้วครับดูหมดแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมาก
ประทับ
จริง
สนุก
ใจครับ ประทับใจ
จริงสนุกมากอุ้ยแต่ว่าจริงๆอยากพูดแต่ว่าเดี๋ยวแบบกลัว spoil ไงแบบเผื่อแบบ
ใช่ อยาก
พูด
มีพี่ๆ
ให้ทุกคนไป
เยอะไม่ได้ต้องไปดู
ยังไม่ได้ดู
ดูเพราะว่ายังมีหลาย
กัน
จริงครับต้องดูจริงๆครับ
คนที่ไม่ได้ดูเนาะ อืม
จริง
ก็ต้องดู
ไม่ควรพลาดนะ
ใช่ครับ
ๆจริงนะเป็นไงบ้างครับโค้ช
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า spoil นะอย่า
เอ้ยก็ก็หุ่นนั้นผมก็เป็นคนให้
spoil นะ
อ๋อหุ่นอะไรครับ
ปั้นให้เขา
เฮ้ยจูจู
คุณ
อ๋อ
แต่ว่าคือ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เรื่องดีสนุกมากสนุกมากคือ
จริง
สนุกครับ อยากให้ทุกคนไปดู
มันแบบว่าพลิกไปพลิกมาพลิกเป็นแบบล็อกหลบแบบ
อืม
เดาไม่ได้เดาไม่ได้
เดาไม่ได้เดาเดาทาง
บทดีมาก ๆ
สี่คนมีใครร้องไห้ไหม ร้องไห้ไหม
ผมจริงๆผมอยากร้องมากกว่านั้นคือน้ำตาคลอแต่มันมันต้องกั้นไว้เพราะวันนั้นอ่ะเราใส่ใส่เสื้อ
แล้วในโรงแบบคนเยอะ
<laughs> เป็นรอบสื่อด้วยแล้วเราอะใส่สูทแต่งแบบโอ้โหแต่ง
เดี๋ยว
makeup อย่างเงี้ยครับก็กลัว makeup หลุดแต่มันก็
ใช่เดี๋ยวกลัว
อืม
แต่มีซึมๆใช่
กลัวนะ ใช่ซึมเลยแบบเดินมาคือแบบ
ซึม
ไม่คุยกันเลยเหรอ
<laughs> แบบ ทำไมนะ
เออ เออ
ใช่
อ่าล่าสุดกับเขารู้นิวเหมือนกันเพราะคุณก็ไปโชว์ความม่วนจอยยกทีมมาเหมือนกัน
โอ้
ม่วนจอย
ม่วนม่วนอยู่แล้วครับ
เราสี่คนก็ไปสองวันเลยครับ ก็คือ
ใช่ไปทั้ง
ใช่
ม่วนทั้งสองวันแต่
สองวันเพราะว่าติดใจ
ติดใจ
<chuckles>
เพราะว่าแต่ละวันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับก็เป็นคอนที่แบบว่านะสุดๆเลย
จริง
The best
แบบ
The best มาก
ความเก๋อะ
the best of the year
ความเก๋
มันเก๋
ๆใช่แก๊งเก๋พวกเราก็พลาดไม่ได้อยู่แล้ว
มันเก๋ จริง
ยอดเต้นไหมคุณเต้นไหม
<chuckles>
ฮะ
คุณเต้นไหม
ข้างบนผมว่าเต็มเต็มเลย
<laughs>
ก็น่าจะเต้นเต็มอยู่นะ
ไม่แต่เอาจริงวันนั้นนะผมผมกลับไปบ้านไปเต้นนะ
อ๋อ
เออไม่กล้าเต้นในคอนนะเขินเนี่ย
อ๋อเหรอ
เพลงไหนเพลงไหนที่กลับไปเต้นที่บ้าน
พี่นี่ เพลง
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
<laughs> อะไรนะครับ
เพลงไหนที่กลับไปเต้นที่บ้าน
ก็เกือบทุกเลย <laughs> ก็เยอะ
เพลงไหนที่เต้นได้เต้นหมด เต้นหมดใช่ครับแต่ว่า
ใช่
แต่เอาเอามาหนึ่งคนละหนึ่งโชว์เลยค่ะคุณคุณชอบโชว์
อะ
โอ้โฮ
ไหนที่สุด
โอ้ชอบโชว์ไหน <laughs> โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โห
ของผมก็น่าจะเป็น พูดได้ไหมอะ
พูดได
อ่าพูด้ได้
Water แล้วกัน <chuckles>
วอเตอร์
Water เพราะว่า
นั่นแหละ <chuckles>
ความเก๋ของนิวนี่คือแบบว่า
ใช่ อาเอาของของเฟิร์สล่ะของเฟิร์สล่ะ
สุดยอดจริงๆของผมเลยครับ มาของพี่เติ้ลก่อนของพี่ก่อน
เอา
ของผมอ่าของพี่ก่อนนะของผมชอบชอบ part ลูกทุ่ง
อ๋อ
ใช่ชอบชอบ
อืม
part ลูกทุ่งจริงชอบทั้งสองวันเลยนะวันวันแรกแล้วก็วันที่สอง ใช่ครับ คือ
คือแขกรับเชิญก็แบบนะอืม
ก็ได้จอยครับแต่ว่าวันนั้นน่ะผมอ่ะเสียดาย position การยืนหน่อยผมยืนข้างประตู แล้วแบบว่าแบบประตูห้องอะครับ แล้วมันไม่ค่อยมี space
อ๋อไม่มี space ในการเต้น
ไม่มี space อะไรก็ได้โยกอ่ะนิด
อ
อ่ะอ่ะอย่างเงี้ย
นึง
า
มี space แล้วอยากโยกยังไง
เดี๋ยว
อาโยกโยกหน่อยโยกหน่อย
นิดนึงได้ไหมนิดนึงยังไง
ฮะ
ก็เนี่ยตรงเนี้ยมี
ยังไงยังไงผู้กอง
space แล้วอยากโยกยังไง
ฮะ มันจะดีเหรอครับ
ได้สักสัก step หนึ่งไง
นิดนึงอะถ้าถ้าเพลงมานี่ยังไงวันนั้นเพลงอะไรร้องไปด้วยเต้นไปด้วยเลย
ฉันไม่เป็น
แหม
แต่เห็นอยู่ฮะคุณธลิต
ยังไงเขาเต้นยังไงเออเออ
แกแรมหรือเปล่าอะอะอะ
เนี่ยคุณธลิต
อย่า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 
นี่ถ้าถ้าผมอยู่กับคุณถ้าผมผมอยู่กับคุณธลิตนะแต่จริงๆผมซ้อมผมซ้อมกับเขามาแล้วนะผมซ้อมกับเขาไปแล้ว
อย่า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 
ผมซ้อมกับเขาแล้วก็เดี๋ยวรอรอไว้เต้นด้วยกันสักแบบสักสักโอกาสหนึ่งอะไรอย่างนี้
อ่าละลาเต้ล่ะชอบ
อืม
part ไหน
อ่า น่าจะเป็นแบบว่ายายแรมปะครับ
อ่าอย่าแลมอย่าแลม
โอ้โฮ
นี่ไงงั้นก็จะเต้นคู่กันโชว์สักหนึ่งอะไร
เออนี่สองคน
ได้ไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
อ๋อเพราะว่า ผมชอบคนข้างบนเขาเต้นเต้นสนุก
อ๋อ
อ๋อ
อืมพี่จะโชว์ซะหน่อย
โอ้โฮนึกว่าจะโชว์
อ๋อ
ไม่ชอบ
อ่ะสุดท้ายละให้ทันซีหนุ่มฝากหน่อยค่ะงานแคสเสิร์ต
แต่ผมผมยังไม่ได้บอกเลยนะ
ครับ
อ่ะอ่ะจ้าจ้าจ้าโอเคขอโทษค่ะเฟิร์ส
อ้าว <chuckles>
อ๋อเออแต่จริงจริงๆมันชอบชอบหลายโชว์อะครับ ได้ได้ไหมแอมพูด
ได้
อาได้เลย
นี่ชอบชอบชอบโชว์เปิดเลยครับที่นิวร้องแบบเสียงแบบเต็มพลังเพลงชื่อเพลงว่าอะไรนะ
อ่า เออ
ที่ที่มันลากยาวๆอ่ะ
มันเยอะเหลือเกิน
ที่ที่ร้องลาก ยาวๆอ่ะ Golden Hour ใช่ไหมใช่ไหมใช่ครับแล้วก็ชอบจริงๆก็ชอบชอบเยอะเอาให้ให้ไล่ไหมครับหรือว่าต้อง
Golden Time เออ
เอาเท่านี้พอเท่านี้
อ้าว
เอาเอาเท่านี้ก็ได้
พอแบบนิดนิดพอนิดนิดพอ
อ๋อแล้วก็ชอบอาร์มาเกดดอนครับ
อ๋อ
อืม
อ่
อา
เอออ๋อมันอ๋อ
า
อันนี้ชัวร์กลับไปเต้นที่บ้านแน่
อ๋อมือ มือมาเอง <laughs> อ๋อใช่ครับ
<laughs> ใช่ใช่
ๆอ่าโอเคอ่ะงานสุดท้ายแล้วสิฝากงานหน่อย
ครับก็มี ก็ขอฝากงาน PraewCharity ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็
ครับผม
อยากให้ทุกคนร่วมทำบุญกันเยอะๆ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ได้ทำบุญร่วมกับพวกเราแล้วก็ร่วมกับศิลปินท่านอื่นๆ ซึ่งแบบเยอะมากๆเลยแบบโอ้โหเยอะจริงๆ
โอ้เป็น
ใช่
อ่าน
เป็นแบบเป็นสิบโดนใช่
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่
แบบขึ้นนะครับพี่
เยอะเยอะ อืมใช่
อะไร
ครับผม
ครับผม
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม
อา สิ่งแวดล้อมยังไงงานนี้ ฝาก
ก็ <coughs> ก็ งานนี้ก็เราจะช่วยกัน อ่าได้มีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ
ใช่
เงินที่เราทำบุญไปเนี่ยก็จะไปที่
มูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมครับ
ใช่ครับก็ขอฝากงาน
ก็ฝากงานนี้ไว้ด้วยนะครับ
PRAEW Charity
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ